ชายแดนตอนเหนือของประเทศจีน นี่ลุง ลุงเห็นอะไรในขณะนั้น
หมิงหุ้ย ผีดิบมากมาย กระจกมิติสามเหลี่ยม
แน่ใจนะลุง
หมิงหุ้ย ผีดิบมากมาย ภรรยาของฉันและลูกๆ
หมิงหุ้ยมันอาจจะเป็นผีดิบในนครหลวงโบราณ
นายเป็นใคร ทำไมถึงบุกรุกเข้ามา ผมคือผู้พิพากษาแห่งสมาคมเวทมนต์ทิศเหนือ เหอเฟยคุน ผมจำเป็นต้องถามคำถามผู้รอดชีวิตหน่อย แต่เท่า แน่ใจนะว่าคุณเห็นผีดิบ ผมพูดไปแล้ว น้อย ฉันคิดว่านายกำลังปิดบังว่านายคือฆาตกร ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหรอ นายพูดแบบนั้นได้ยังไง ผมไม่เห็นสัญญาณของผีดิบ นอกจากนี้ ทุกคนในเมืองก็ตายยกเว้นเขา ไม่ว่าเขาจะสมคบคิดกับฆาตกรหรือเขาเป็นคนบ้าโรคจิต ไม่ใช่ว่าคณะกรรมการป้องกันของนายกำลังติดตามปฏิการสีดำอยู่หรอ ก็แค่ทำในสิ่งที่นายต้องทำ ปล่อยฉันนะ ไอสารเลว ไอเวรเอ้ย โอ้ย ฉันบอกแล้วว่าเขาเป็นคนบ้า ไปกันเถอะ โมฟาน นายคิดว่าไง
ฉันไม่รู้ แต่ฉันสัมผัสได้ถึงร่องรอยของผีดิบ เพราะฉะนั้นฉันจะไปตรวจสอบดู สมาคมเวทมนต์หอนาฬิกา
โมฟาน ทำไมนายถึงมาที่นี่ เกิดอะไรขึ้น
พวกคุณสามารถคำนวณตำแหน่งที่แม่นยำของเหวทมิฬได้ใช่ไหม ผมจะไปที่นั่น
อะไรนะ นายกำลังจะไปที่เหวทมิฬหรอ
เมืองในชายแดนทางเหนือถูกโจมตี เราสงสัยว่าผีดิบถูกพบอยู่ที่นั่น
ผีดิบ นายสงสัยเรื่องนั้นหรอ การย้ายถิ่นครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นที่นี่ตอนอาทิตย์ตกพรุ่งนี้ นายจะทำอะไรในตอนที่นายไปถึงเหวทมิฬ
แน่นอนว่าต้องขอคำอธิบาย เหวทมิฬ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อพบกับจักรพรรดิโบราณ แต่ก็นะ จานคง เขาไปยังหุบเขาเทียนชานเพื่อช่วยชีวิตฉินหยูเอ๋อ ภายใต้ชุดเกราะของเขา ไม่น่าจะเป็นแค่จักรพรรดิผู้โหดเหี้ยม ควรจะมีความทรงจำและวิญญาณของจานคงอยู่ด้วย หัวหน้าครูฝึกทหาร เมืองในชายแดนเหนือถูกผีดิบลูกสมุนของคุณปล้นสะดมไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
ดีแล้ว เออ ผมได้ยินว่าเธอต้องการพบคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร หัวหน้าครูฝึกทหาร ดูเหมือนว่าเรื่องในชายแดนเหนือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผีดิบในนครหลวงโบราณ เป็นไปได้ไหมว่าคือผีดิบอียิปต์ หืม พวกเขากำลังเคลื่อนไหว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ